ผมพร้อมครับแต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเขาบอก
ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมฮะ รู้ อ่า
โอเค translate
โชว์เลยครับ โชว์
โอเค
สุภาษิตในรูปนี้ คืออะไรอ่ะให้เพื่อนช่วยด้วยก็ได้
รู้เหรอรู้เหรอ
ถ้ายัง
เอ้ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเดี๋ยว
ถ้ายังไม่รู้
มันคือตัวอะไรกันเนี่ย เป็ดงูจิกตีนถีบไม่ใช่ไม่ใช่ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนอ่ะไม่ใช่แล้วมันไม่งู
ถ้ายังไม่รู้
โอเคโอเค
ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามีเงื่อนไขให้ง่ายๆ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่หรือเปล่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่อย่าตอบ
มันก็คือไก่เนี่ยไก่เนี่ยไก่
ไก่ อยากรู้ไหม
ครับผมไปอ่ะ
เดี๋ยวเรา ให้ง่ายขึ้นแล้วกัน ย้อนมาดูอีกคนหนึ่ง โอเค เออ
สวัสดีครับ
โอเค รู้ไหมฮะ รู้ขึ้นไหม
อืมเป็ดหรือนก <laughs> อ่า
ถ้ายังไม่รู้ ย้อนมาดูอีกคนหนึ่ง
ขอขอโทษนะครับ โอเคครับผม
ครับรู้ขึ้นไหมฮะ
ขอดูคนต่อไปได้ไหม
โอเค ดูคนต่อไป เออ
อันนี้ข้าวปลาเหรอฮะ
เริ่มเริ่มไหม เริ่มไหมรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับขอดูคนสุดท้ายครับ
อ่ะดูคนแรก ขอดูคนแรกเลยดีกว่า
โอ้โหโอเคเดี๋ยวผมขอเดาไว้นะครับ
<laughs> ถ้าท่านไม่ต่างกันเลยสักท่านนะครับ ในภาพนี้คำสุภาษิต
รู้เหรอ มึงเด็กอินเตอร์มึงรู้เหรอ
ในภาพนี้ คำสุภาษิตคืออะไรครับ
ใบ้อีกได้ไหมครับ ไม่รู้จริงๆบอกพูดตรงๆเลยคือไม่รู้จริง
สามพยางค์
นกไม่ใช่ไก่นก
สามพยางค์
กา
นกสีดำ
กาปิดปากกาคาบตีนไก่อะ ก็บอกเผ็ดเผ็ดตีนไก่ไอ้ที่มันเป็นขนมแล้วมันขาไก่ แล้วมันขาไก่ โอ้ย
พร้อมยังฮะ
กาคาบ มะละกอส้มตำไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กาคาบมะละกอ เผ็ดเผ็ด อะไรนะเผ็ดเผ็ด ขาไก่ตีนไก่ครับ ต้นหอม พริก กาข้าวพริกเหรอ
ถูกต้องครับผม
ผมถามจริงเหรอนี่คือผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบการแสดงไม่รู้ไม่รู้จริงแต่ว่าแบบ มันยากอ่ะพี่
บอกบอกพี่ก็ไม่ได้ทีมงานเอาคำนี้มาให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอ่ออันนี้ใช้เวลาไปประมาณสองนาทีด้วยกัน เออ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับผมอันอื่นผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเชิญทั้งห้าท่านนะทีม เอ เดี๋ยวรอด้านล่างนะ ถ้าเกิดว่ามีใครช้ากว่านี้คุณ